เลือดแดง
คุณแม่อยากให้ทางราชการช่วยอะไรบ้างไหม
อยากให้ช่วยในการ อยู่กินนี่แหละค่ะ
ถือว่าให้อภัยเขาไหมหรือให้โทษเขาไหม
ไม่โทษค่ะ เพราะต่างคนต่างมันก็มีเคราะห์กรรม บวกกันค่ะเขาก็มีกรรมนี่แหละค่ะ
ถือว่า ให้อภัยเขาไหมหรือให้โทษเขาไหม
ไม่โทษค่ะ เพราะต่างคนต่างมันก็มีเคราะห์กรรม บวกกันค่ะเขาก็มีกรรม เพราะว่า ทางแม่ก็ไม่มีรายได้อะไร ค่ะ ก็แล้วแต่ทางราชการที่จะมีเมตตาต่อครอบครัวของแม่ นี่แหละค่ะ
ถือว่า ให้อภัยเขาไหมหรือให้โทษเขาไหม
ไม่โทษค่ะ เพราะต่างคนต่างมันก็มีเคราะห์กรรม บวกกันค่ะเขาก็มีกรรมมีกรรมบาดเจ็บเพื่อนของน้องกี้ก็มีกรรมถึงเขาก็ถึงตายนะคะ มันเป็นวิบากกรรมของเขา ค่ะแม่ก็ไม่ถือสิทธิ์ เกลียดโกรธอะไรแม่ก็กรวดน้ำแผ่บุญแผ่เมตตา
ไม่ อืม อืม
ที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขา
อืมอืม
ค่ะที่เสียชีวิตไปแม่ก็เสียใจแม่ก็กิน
อืม
อะไรไม่ได้
อืม
เสียใจกับครอบครัวของน้องอิ๋ม คุณครูบาอาจารย์ขอบคุณพี่เลี้ยงขอบคุณกองประกวดและขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านมาช่วยเหลือทุกช่อง